ชาวเน็ตเขาแห่แชร์พิธีกรรมสุดแปลกคุณผู้ชมครับอ้างตัวเป็นอาจารย์นะฮะทำพิธีปลุกเสกของขลังให้กับคู่รักชายหญิงและที่สำคัญคุณผู้ชมครับลงนะปิดทองที่อวัยวะเพศแล้วสั่งให้ร่วมรักกันต่อหน้าเพื่อร่ายคาถามหาเสน่ห์เสริมมงคล
เณรแอร์บอกว่าพิธีการลงทองบริเวณอวัยวะเพศและมีเพศสัมพันธ์นั้นไม่มีอยู่จริงตามตำรา
ก็ไปตอนนั้นทำรายการผีด้วยกันนี่แหละแล้วก็อยู่กับป๋องกพล
ค่ะ
เขาก็ทองทองทองเสร็จปุ๊บสักพักรักกูหลงกูกะว่าวกะว่าวกะว่าว ร้องอย่างงี้ แล้วขม ขมมากกลับมาที่บ้านก็ยังขมพี่ก็เลยเอาไม้โปรเนี่ยแล้วลิ้นมันไม้โปรเนี่ยขูดลิ้นขูดขูดขูดลิ้นขูดลิ้นตัวเองอย่างเงี้ยเพราะมันขมมันมันรู้สึกแบบมันหยีอ่ะ
อืม
แน่แน่เนนเอาอะไรมาสักผมเนี่ยมันขมมากเลยของดีของดี ของดีอะไรแน่แน่ น้ำมันผีพรายกับเด็กย่าง โอ้โห เท่านั้นแหละถ้าตัดลิ้นทิ้งเลย น่ากลัวอย่าไปลองอะไรอย่างนี้นะเนี่ยผมโดนมาแล้ว
ค่ะ
อืม